นี่ครับเมื่อคืนฝนตกหนัก ที่ จะได้มาสูบน้ำออก
น้ำเนี่ย เออ กูลงไปหากูนั่น
นี่ครับฮีโน่ คันนี้นะเฟืองท้ายสิบสี่หนึ่งตัวเดียวกันครับ เบิ่งเอามันเร็วบ่เร็วเกียร์หนึ่ง มันเหนืดบ่ นะครับซับสองเรานะ นี่ครับคันนี้หก เอช แอล เกียร์ล็อก แต่ว่าเพิ่งใส่เฟืองท้าย เอฟ ซี ไปของฮีโน่ เอฟ ซี เครื่องท้ายเมกา ตัวนี้รอบ แปดสามเก้า คันนี้เฟือง F แปดสี่หนึ่ง นี่แหละครับผู้ลงคนก็ว่า เฟืองสิบสี่หนึ่งมันใส่แล้วมันแล่นบ่บ่ได้ ก็คือว่าเกียร์ฮีโน่กับเกียร์ อีซูรอบเกียร์รอบเกียร์มันบ่คือกันครับ ฮีโน่มัน เอช โอ มันจะเป็นพวกเกียร์ซ่าเกียร์รอบซ่าพวกนี้มันจะเป็นรอบเร็ว เอช โอ มันก็แปดรอบสองแล้วครับ มีแต่คนว่าบ่ไหวบ่ไหวโอ้ยเขาก็ ลองศึกษามาจนหมดแล้วเขาจังกล้าเปลี่ยนกล้าใส่ มันนี่ซัดจ่อๆครับประมาณกิโลหนึ่ง เที่ยวละร้อย นี่ เบิ่งแปดสี่หนึ่งอีสุ ยังหนืดอยู่จักหน่อยหนึ่ง คันนี้สู้ดินทรายบ่ได้ครับ นี่มาเบิ่งแปดสามเก้า ของฮีโน่เครื่องท้ายฮีโน่ เหมือนผู้สูบน้ำก็สูบครับ คนตักก็ตักเมื่อคืนฝนแห้งเติบครับ เละจนได้ลอกหน้าแรกออก ว่าหน้าแรกมันเละ นี่สิให้เบิ่งคันนี้ครับ คันนี้สิบเอ็ดสี่หนึ่งครับเฟืองท้ายอ่ะ กำลังเปลี่ยนมาหมาดๆเลย เพิ่งเปลี่ยนได้บ่ทันถึงอาทิตย์เลย เดี๋ยวให้เบิ่งความหนืดตีนบ่อ ว่านี่ดินทราย ดินบ่ค่อยแห้งดีปานใด ผู้ลางคนก็ว่าเก้าเก้า คันเป็น เอฟ เก้านี่ไปบ่ได้หรอกครับอีซูเพราะว่ารอบเกียร์มันบ่คือกันครับ เนี่ย เบิ่งเอาแปดสามเก้าเลย อยากหนืดๆจักหน่อยอยู่ครับ นี่ถ้าเบิ่งสิบเอ็ดสี่หนึ่งมันออกจากบ่อมันสิโหดส่ำใด ฮิโน่ครับ ผู้ลางคนก็ว่าเฟืองเจ็ดเป็นเฟืองรอบเร็ว จักแม่นบ่แม่นเด้อครับ คันอยากให้รถเร็วใส่เฟืองเจ็ดสี่หนึ่งเพิ่นว่า โอ้ยก็กำลังเคยได้ยินกันล่ะครับ แต่แปดสามเก้าใส่อยู่มันก็ช้าโคตรช้าแล้ว สิมาให้ใส่เจ็ดสี่หนึ่ง ตอนนี้ไปลองทางแล้วครับสิบสี่หนึ่ง ก็เร็วกว่าแปดสี่หนึ่งแปดสามเก้าไป บ่หลาย
แมว ผัวทายเมียทายเบี้ยเอ้ย เอาเดี๋ยวมาจกใส่ให้กับพ่อมา
<laughs> เถอะเลย
มาตอนนี้ มันไม่เต่ามันไปหาจอดเป่าบ่ออยู่
นี่สิบเอ็ดสี่หนึ่งนี่ออกจากบ่อนี่เป็นไดนี่ ตาย ว่าตาย เร็วอีกน้อยหนึ่งเนาะ
เออ
อยากเร็วจักหน่อยหนึ่งอยู่
มันแปะกูทั้งขึ้นเลยละไปนี่ มันแปะ
นี่ทางเริ่มจะเละแล้วครับ ก็เบิ่งเอาครับ มันจักสิตัวใดช้าตัวใดเร็ว เพราะว่าใส่ตัวนั้นก็ช้าเขาเจ้าก็ว่าเร็ว นี่แหละ นานาจิตตัง คนเราความเห็นมันบ่คือกัน
จะทายแนวหนานะเร็ว
นี่ครับ รถไถเถ้าแก่ครับ แล่นเฮ็ดทางเบิดมื้อทางมันเละ มันแฉะแรง ก็บ่ได้เงินครับแล่นให้รถดำได้แล่นกัน ครับสูบน้ำใกล้แห้งแล้วครับ แต่ฝนมาก็เป็นไปทั่วเลย มื้อนี้ได้แล่นตอนประมาณสี่โมงเช้าครับ ถึกเถ้าแก่ให้ ลูกชายว่าแล่นบ่ได้พ่อเลยว่าได้เป็นหยังสิบ่ได้ก็เลยลอกนั่นล่ะครับ หน้าดินลอกดินเปียกออก ลอกประมาณเมตรหนึ่งอะ มันก็เหลือชั้นดินแห้งซึ่งน้ำมันซึมบ่ถึง แต่ว่ารถไถเมื่อยแน่ครับ ต้องซ่อมทางให้เบิดมื้อเลย เพิ่นก็บ่ได้หยังเพิ่นได้แต่ค่าแมคโครก็คือว่ารถไถเพิ่นบ่ได้เงิน เพราะว่ารถดันก็เป็นรถนายหน้ามาดันเอง นี่แหละครับกาเว้าสู่ฟัง อย่าว่าผมจมผมหยังดอกผมบ่ได้จมผมบ่แม่นเฒ่าแก่นำ ผมมาถ่ายเขาเฒ่าแก่เพิ่นจมให้ฟัง ก็เลยเล่าต่อบอกต่อ นี่ครับแปดสี่หนึ่งอีซูมันจะเป็นจั่งซี้ คันนี้บ่มักทรายเลย อืด อืด นี่สู้กระป๋องก็บ่ได้ กระป๋องนี่ไปดีครับ เพราะว่าสเปคคันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่ามันเป็นกระบะกะกระบะสั้นหัวมันสั้น ช่วงตัวมันสั้น ความคล่องตัวมันสูงอะแต่ว่ามันได้เปรียบว่าเครื่องมันใหญ่ พวกคันใหญ่ๆหัวแคปหัวหยังน่ะแล่นไปมีแต่หัวจมหมด คันนี้ไต่เสย อันนี้มันสิหนักหมวกแก๊ปนั่นล่ะนี่ มันเฮ็ดมาโพดโพคัก ก็พูดถึงว่าถ้าผู้ใดทุนน้อยก็น่าสนใจนี่ คันนี้มันต้องไปขยับช่วงล้อ ขยับล้อหลังให้ย่นมาทางหน้าน่ะ เพราะว่าจะเอายาวๆเดิมๆน่ะมันมันแล่นบ่ได้ครับมันหนัก น้ำหนักมันจะทิ่มไปที่ไอ้คัสซีกลางอะ ระยะล้อหน้ากับล้อหลังมันห่างกันน่ะ คัสซีมีโอกาสเอนได้หลาย แล้วก็ ถอยเข้าที่แคบที่หยังช่วงรถมันบ่ได้ มันยากคันนี้น่าสนใจครับ เพิ่นซื้อมาสามแสน เพิ่นมาเฮ็ดกระบะ แปลงดั้มใส่ ขับม่วนครับคันนี้ นี่ไปเจอคันนี้มึง ตัวนี้เป็นเครื่อง J แล้ว เจ โอ แปด สองสิบแล้วตัวนี้ น้ำมันก็บ่ต้องถามครับ นี่แหละครับเขาว่าเฟืองเร็วมันแล่นบ่ได้นะก็ลองเบิ่งนี่ครับสิบเอ็ดสี่หนึ่งนี่ เขาก็แล่นเสยตะกี้เป็นเจ็ด เจ็ดสามเก้า โอ้ยแล่นไปมีแต่เสียงเครื่อง กินน้ำมันหลาย ว่าต้องเหยียบ มันช้าบ่แม่นว่ามันสิออกบ่ดีเดะครับ มันช้าถ้าเป็นดินหนืดก็คือว่ามันหนีหนืดบ่พ้นน่ะ มันก็จมคือเก่า แต่บางคนก็ว่าให้มาใส่ slow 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 มันแล่นบ่ได้หรอกครับ มันช้า สมมุติว่าดินหนืดๆน่ะ เจ้าสิคลานหนีดินหนืดพ้นบ่ มันบ่ได้ครับ มันต้องส่งใช้ความเร็ว ส่งจักหน่อยหนึ่งอะ ก็บ่แม่นว่ารู้หลายนะครับ เพราะว่าเคยมีรถมี slow น่ะ ร้อยสิบห้ามาแล่นนำน่ะ เป็นรถช่วงยาวแต่ว่าติด slow กลาง ไปบ่ได้ครับ สับ slow ขึ้นก็คือว่ามันหมุนแต่ล้ออยู่แต่ว่ารถมันไปบ่ได้ มันฝังตัวเองลงอะ ก็บ่แม่นว่ารู้หลายนะครับก็เห็นมากับตัวนี่นะครับ เนี่ยครับมันครับ เร็วบ่เกียร์หนึ่งสิบเอ็ดสี่หนึ่งอะ แต่ผมก็คิดว่ามันจะจะเร็วอยู่จักหน่อยหนึ่งนะ เบิ่งความลึกของมือยาว
เบิ่งเขาเฮ็ดงานภาคกันที่ เขาลำบากอะไรก็ดูดหัวน้ำ
นี่เถ้าแก่ครับเถ้าแก่แมคโคร
แก้ว
บ่อยากพากย์เขาว่าเราจ่ม เขาว่าเราจ่มเราด่า นี่แหละครับ นี่เถ้าแก่เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นว่ามันยากมันลำบากส่ำใดเพิ่นเว้าให้ฟังเด้อนี่ผมบ่ได้จ่มเด้อนี่ นี่มาตั้งเคียงสูบน้ำนี่ ไปเกตทางมาว่าหั้น มื้อนี้รถเพิ่นก็ได้เงินแค่แมคโครคันเดียวครับ พู้นแม่เขาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่น บ่แม่นว่าเขาเว้าเขาจ่ม
บ่มีบ่
กว่าสิหางานได้กว่าสิจับนายหน้ากว่าสิหาหม้องลงได้
น่วมเลย
หึ
น่วมมึงยังวะ
ดินน่วมหมดเลยเนาะ นี่มึง
นะ
ไปเร็วบ่
แต่ไปลุงพี่เบิ่ง
แปดสี่หนึ่งนี่มึงเอา
บักคะแนนเวียดนามก็เรียนนวลล่ะ
ตัวนี้มันเป็นเกียร์ อีซูเกียร์ล็อกเนี่ยหกส่วนมากเกียร์ล็อกมันจะเป็นหกรอบสองอะ ฮีโน่มันจะเป็นแปดรอบสองซะหลายกว่า นี่แหละการทดเฟืองท้ายของแต่ละรุ่นมันบ่คือกัน ผู้ลางคนก็ว่า สิบมันบ่ไหวดอก มันก็ต้องเบิ่งเกียร์นำครับ เกียร์เรารอบเท่าใด
รถจะตาคือเตา
ผมมักคันนี้แหละ
โอ้มากอยู่บ่ได้ว่าซั่น
เถ้าแก่จ่มว่ารถบ่เร็วว่าซั้นลูกชายขับช้าบ่ทันใจ
เอาหัน มือกันออก แล้วก็ แล้วก็
อืดครับอืดนืด
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เกือบเบิดเกือบ นี่แหละครับข้อดีของเครื่องใหญ่นี่
ว้าวพันเอา
เครื่องร้อยมันต้องขี้ร้ายมันก็ต้องร้อยเก้าห้าขึ้นนะครับ
ตกแห้งอยู่บ่ทางแม่เฒ่า